สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ก็มา เล่น Dota 2 ให้ดู ก็เกมนี้เดี๋ยวจะเล่นนี่ก่อนเลย Slardar ชอบเล่นตัวนี้ ตัวนี้เฟี้ยว ก็ใส่เซตแพงอะนะ แต่ฝีมือกาก
The deeps.
มา โอเค
Slither.
เช็คชื่อนิดนึงก็ ไม่ได้มาเล่นคนเดียวมากับรุ่นพี่นะเป็นรุ่นพี่มาด้วยกัน3คน ที่คือเอาง่ายๆมา4รวมผม แล้วก็มีตัวแถมคนหนึ่งคือพี่ PL ก็นี่มีวูฟวินเทอร์นะ มี แบ็คเบียดแล้วก็แบดบี <laughs> ชื่อแบบว่าแต่ละคน
Onward.
โอเค ก็เดี๋ยวเกมนี้เราจะเล่นเป็น ถ้าเล่น carry คงจะไม่ไหวเพราะ carry เยอะเกินไป เรา เฮ้ย นี่แหละตีทิ้ง นี่แหละตีทิ้ง
Patrolling.
เล่นเป็นในนี้แล้วกัน ธรรมดา เอ้า ไม่มีใครซื้อนกเหรอ เราไปบนนะ Slardar เล่นบนดีกว่า เล่นบนโอเคกว่า <laughs> เอาอะ
Guide me.
เอาพี่เข้มยกให้เขาเถอะ รูทน่ะ เอามาลุมขนาดนี้
Guard well.
เอามากับพี่วูฟนะ พี่วูฟวินเทอร์ เล่นกันมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้จักชื่อว่าใคร <laughs> ไป จะไปหวดมันดีกว่า
To the
ครับเริ่มจาก block creep ดูแล้วว่าดูจากการ block creep แล้วก็กาก เอาละฮะ ทีมเราเริ่มด่าแล้วคนหนึ่งอะ <laughs> ไม่มีใครซื้อเคเรีย ทำไมไม่ซื้อเคเรีย
Yes.
เวรกรรม อ๋อ อย่างว่าแหละ ทีมไม่มี support ด้วย ไม่มีใครเล่น support อะปกติพี่โยเป็นคนเล่น ถ้า พี่โยไม่เล่นแม่งก็ไม่มีใครเล่นอะ โอ้นี่เขาแปลงร่างเลยว่ะ
Tail.
มาถึงเขาก็ประเดิมมาก่อนเลย โอ้ย ตอนนี้ตายได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย โอเค ก็รอ creep ไหลเข้ามา ข้อดีของฝั่งเราคือฝั่งเรา auto creep นะเขาตี creep กันแบบ ตอนนี้เทเลเบตก็ยังเปรี้ยวอยู่เพราะว่า
To the fight.
แปลงร่างอะนะ
Patrolling. Yes.
ก็สำหรับคนที่ชอบ Slardar ฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่โกง ไม่ใช่เรียกว่าโกงสิ เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ ฮีโร่มีประโยชน์มากตัวหนึ่ง เพราะว่ามีทั้ง stun ติดตัวแล้วก็ stun ท่ากด ตอนนี้ไม่ได้ creep เลยฮะ
Treasure for the
<laughs> ก็ stun ติดตัวติด bash นะติด bash สำเนียง bash <coughs> ขอโทษ
Go.
ก็คือ ตีอ่ะแล้วมันจะติด mini stun นิดหน่อยเหมือนออก Monkey อ่ะ
Keep a lookout.
เหมือนกันแล้วก็ ท่าสองก็ stun อ่ะ cooldown เร็วมากเร็วเร็วจริงๆตอนนี้ผมยังไม่ได้ creep เลยนะฮะ
My power grows.
โอเค ป้อมอ่ะมันจะมีจังหวะมันอยู่ถ้าเกิด creep ตีป้อมเอาละฮะทีมผมประเดิม first blood กันไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้เทเลเบก็
No delay.
หายซ่าแล้ว กลายร่างกลับเป็นหมูคนเดิม คือถ้ากู stun แล้วมึงติด bash มึงตายเลยเนี่ย
Your head.
วิ่งกลับไปหาตัว sup มึงนู่นไป
Onward.
หลุดเข้ามาอีกผมก็ stun อีกอะ
Look to the foe.
โอเคตอนนี้เราได้รองเท้าแล้ว ผ่านไป2 นาทีเพิ่งได้ creep 5 ตัว คือเราต้องมาแย่ง
Guard well.
creep กับพี่คอกด้วยนะ อ๋อไลออนลาก creep
Deep ones guide me. Slither.
มาละมาละ อี
Keep a lookout.
คราวนี้ก็จะลำบากหน่อยเพราะจะมีไลออนมาละเราจะเข้าแบบ creep ยากเพราะเราเป็นตีใกล้กัน2 ตัว
Yes.
ก็จะต้องมุ่งรองเท้าอ่ะนะมุ่ง blink ให้ไวที่สุดอ่ะ แล้วทำให้ไวที่สุดที่ทำได้แล้วกัน
No delay.
เอาละจะมาตันดูมานะเอาดูเดินมาเล้าหลือจริง
Deep ones guide me.
คือถ้าลาก creep เนี่ย ลากได้ชุดเดียวอ่ะ creep มันจะไหลมาชนที่เดิมอยู่ดีคือมันจะไม่มีประโยชน์เลย
To the deeps with
แปลงร่างอีกอ่ะ เกมนี้จะโดนเกมแรดแน่นอน ส่วนใหญ่คนเล่น Terrorblade เนี่ยวิธีฟาร์มก็คือต้องแรดหรือไม่ก็ แต่ผมเล่น Terrorblade ผมไม่แรดนะว่า ไม่รู้สิ แล้วก็แนะนำ Slardar สายที่ควรเล่นคืออัพ stun กับ bash นำ bash ในที่นี้หมาย bash นั่นแหละ
To the fight.
อัพนำแม่งตีแป๊ะติด bash โอ้โหรู้เรื่องเลย เอาละฮะตอนนี้พี่เข้มเราจัดไป2 ศพแล้ว
Guard well.
ก็พยายามยืน safe ๆนะแค่ไม่แตกก็พอ อี ร่างปลอมไม่หายคือถ้าโดน stun เนี่ยมีสิทธิ์ตายได้เลย
Go.
เอาแล้วอินวีมาแล้ว ก็นะฮะมีเรื่องแน่นอน นะตรงนี้ เดี๋ยวบอกก่อนเค
I rush to defend.
มาเนี่ยอยู่นี่มานี่ โอ้โหติดแบช เห็นหรือยังว่าติดแบชมันเป็นยังไง เห็นไหมว่าติดแบชแม่งเจ็บแค่ไหน แต่ตอมหายนะตอนนี้ โอเคได้ของ1 ชิ้น
Look to the foe.
ขอโทษพี่คอกด้วยจริงที่ต้องแย่ง creep เพราะว่าเราจำเป็นอะ <laughs>
Yes.
เราก็เป็น carry อะนะ แต่ก็ไม่ใช่ hard carry อะ คือ skill เผาหัวเนี่ยพูดเลยว่าโกงมากแบบว่า หัวแบบหัวหน้าสั่น ตบที่หน้าสั่น เขาจะเข้ามา stun อะนะไลออนคิดว่า อ้าวเดินเข้าไปโดนทำไมวะเนี่ย ปัญญาอ่อน
Onward. I go.
มาแล้วฮะ มีเรื่องแน่นอน ตอนนี้ ก็จะพยายามไปให้เร็วที่สุดอะนะ
อัพไก่สักคนหนึ่งได้มั้ยจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยพี่คอกช่วยเราไว้อะกินต้นไม้ก่อนเผื่อกลับไปช่วยได้ ตอนนี้เทเลเบตแม่งหมาแล้ว โอ้เนี่ยติดแบดเชื่อยังว่าติดแบดแม่งเถื่อนขนาดไหน
I'm on to you. Slither.
พี่เข้มไม้บอกว่าอับน้องคนหนึ่งกันจ้า ของเท้าอะไรไหมอะ
I rush to defend. Deep ones guide me.
มาแล้วแค้น
Your middle tower is under attack.
เทเลเบตคงแค้นแหละ น่าจะมีล่าท่าสามแล้ว
No delay.
อาจจะแปลงร่างเข้ามาบวกอะไรก็ได้ มีสตอมหาย
My strength increases.
โอเค
Patrolling.
เดี๋ยวเรามาแล้วกัน เติมเลือดเติมมานาก่อน เผื่อบวกได้อีกรอบหนึ่ง กลับบ้านก่อน
To the fight.
ปวดหลังปวดหลัง เก้าอี้ไม่ค่อยดีอะเก้าอี้แบบ เก้าอี้เด็ก เก้าอี้ซักผ้านึกภาพเก้าอี้ซักผ้านะ โอเคทีมได้ข่าวเราเลือกสลาด้าก็ยังจะเล่นมดกันอีกเหรอ
Ones guide
เรามีเบิร์นนะ
Mega kill! Double kill!
Onward.
Look, your middle tower! Are you seeing that?
โอ้โห ติดคอก
No mercy.
ติดตันนี่ดุ้งเลยเนี่ยไลออนมา ไลออนมา เฮ้ยเยอะเยอะ ไหนก็ไหนไหนละ
Vigilance.
แทบตายกันเลยเนี่ย
Well.
โอเคไม่มีใครเสียชีวิตนะก็ ถือว่าก็เราไม่ได้เสียหายอะไร เฮ้ย สตอมมา โอ้โหมัวแต่ดูของสตอมไปแล้ว
เฮ้ยมึงอัพถามไว้อันนึงไว้ดูหน่อยเดี๋ยวไว้ส่องดูไอ้เต๊ะ
โอ้โห
เผื่อจำเป็น
คือเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ย เราผิดพลาดเองตอนที่เราหมดดูของแล้วก็
มันไว้ยิงเปิดทางได้
ไม่ได้ดูแบบไม่ดูแมปอะไรเงี้ย โดนเล่นซะ เขาก็เอาคืนได้แล้วนะหลังจากที่ เขาแค้นมาเมื่อกี้เขาไปฟาร์มต่อเราต้องการ ulti ก่อน
Oi, your top tower is under attack.
Patrolling.
อ้าว PL หลุด
I got to disconnect.
ทีมเราหลุดฮะ1คนเราควรจะ pause หรือเปล่าเราจริงเราควรจะ pause นะแต่เราไม่รู้อ๋อเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยี่ยมตอนนี้พี่เข้มเราก็ฆ่ายับนะฆ่ายับ ถ้าเลอแฉกถ้าเลอแฉก
Slither.
ตอนนี้ โอเคอยู่กันครบอยู่กันครบ
Keep a lookout.
หาไลออนจะมาทำอะไรเราอีกล่ะ
To the fight.
แล้วฟาร์มก่อนนะฟาร์มเอาเวลก่อน
Yes.
ยังไม่เวล6อีก เซ็งจริงเลย คือตอนนี้เราไม่กล้าหลุดเข้าไปเลย
I
ไม่รู้ไลออนจะอ้อมหลังหรือเปล่า อยู่คนเดียวด้วย
I go. Face me.
มีอันตีแล้วมีอันตีแล้วเดี๋ยวเราจะไปแก๊งกับชาวบ้านกันละ
Look to the foe. Yes.
สวย ฮะ
The enemy's middle tower got what was coming to it. Yeah, it did.
Patrolling.
เผาไว้ก่อนจะได้รู้ตำแหน่ง ไปช่วยล่างดีกว่า เรามีนี่อยู่ เราต้องรอมดโผล่นะ
To the
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมดละ ต้องเผาไว้ก่อนอะ
Deep ones guide me.
เผาไว้ก่อนเนี่ยจะสบายเลย
Wicked sick.
No delay.
Oh,
ป๊าบไม่ทัน
I'll
อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวมันก็โผล่
Well.
The prodigal hero returns. Yeah, I knew they'd be back.
โทษที slow hand ไปหน่อย เพราะหมดจะโดนไถนะคิดว่า ไปแล้วฮะ
Monster kill!
เอาไม่ลงจริง เอาตาย โดไลออนฆ่าซะงั้น เนี่ยแม่งเหมือนแม่งรู้ว่าเราจะเผาอะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วมึงโดนแล้วล่ะ มึงโดนแล้วแหละ
Oi, your top tower is under attack.
อ๋อย้อน เวลานี่หายเผาด้วยเหรอ
I go.
พี่ไปการบนกัน
The battle resumes.
Keep a lookout. I am under attack. Deep ones guide me. No delay. I'll do it for a
เมื่อกี้เราโดนแม่งสตันอ่ะนะเราก็เลยแบบ ไปไอ้นี่แม่งไม่ได้อะ แย่ง
ไม่ได้กินหรอก
Player is reconnected.
Onward. Vigilance.
Here I am. Your middle tower. Are you seeing that?
อ่ะอย่างน้อยอ่ะให้ได้ฆ่าก็พอแล้ว ไม่จะตายเอาติดแบท แม่งซันเดอร์ไหวไหวพี่โยไหว
Double kill.
ไอ้เหี้ยคลิปตีตายไอ้สัตว์
พี่โยเมื่อกี้พี่สู้มันไหวพี่รู้ป่ะพี่มีดูดเลือดอ่ะ
ไม่น่านะ
เฮ้ยจริงพี่มันโดนเผาหัวอยู่ด้วยไง
อ๋อคราวหน้าแล้วกัน
เพราะว่าไหนๆก็ตายก็สู้แม่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้มีโศกนาฏกรรมขึ้น2ศพตอนนี้ผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยแล้วก็แจกไปแล้ว2ตอนนี้ต้องฟาร์มมาบิงเดี๋ยวบอกก่อนนะ พี่เข้มไปไหนอ่ะอ๋อพี่เข้มอยู่ล่าง ตอนนี้เราก็อยู่บนเหมือนเดิมนะ
Your top tower is under attack.
กันบน ก่อน ก็ทีมเราก็ส่งตอนนี้ก็ฟาร์มมันอยู่
They're fortified.
Look to the foe.
พี่มดเสร็จไปแล้วหนึ่ง เอาละฮะตอนนี้เราพี่ฟ็อกจะรอแก๊งเรา เห็นแล้ว
Come on, your middle tower is under attack.
โอ้ย เฮ้ย ไปละแต่เดี๋ยวได้แจกรอบ ขอบคุณครับที่ช่วย
Your bottom tower, mate.
ขอบคุณมากพี่
Hop to it.
<laughs> เกือบตายแล้ว
I go.
Oh, come on, your middle tower is under attack.
ตอนนี้ PL เรา คือเขาเป็นตัวแถมทีมเรานะ เป็นคนประเทศอะไรแล้วก็ ไม่สามารถ ทราบได้แล้วก็ไม่รู้จะสื่อสารเขายังไง เขาไม่ฟาร์มเขาไม่อะไรเลยอะ ไม่รู้เขารออะไรเหมือนกัน ตอนนี้มันเสียเวลามากเลยกับบิงเนี่ย มันอยู่กับ PL ด้วย
อะไรไม่มีเสียงมึง
After them. Keep a lookout.
จะบอกว่าร่างหายอะนะ
To defend.
เราแย่งคีย์เขาหมดเลยนะ <laughs> ขอโทษนะพี่แอลเราอยากได้บิงจริงๆอะ ทำไมเราทำตัวแบบเนี้ยอ๋อเห็นจักแล้วเราเห็นจักแล้ว ชาโดเบดโดนเก็บ
Onward.
พี่แอลหลุดอีกแล้ว ได้เผาหัวพี่จักไปแล้วเรียบร้อย
Deep ones guide me.
<laughs> ปั่นผมก็เผาทะลุพี่
No stopping me. To the fight.
ถ้าโดนเขาวิ่งไล่เราโดนอันติเรามีสิทธิ์ตายเลยนะ พี่แอลนี่เข้าเข้าออกนะ ไหวไหมเนี่ย
You're
Look, your middle tower! Are you seeing that?
water.
ก็คือฝั่งเขาก็ไม่แก๊งเลยนะฝั่งเขาก็ฟาร์มมาอย่างเดียวเหมือนกัน
Look, your middle tower! Are you seeing that?
เฮ้ย
Patrolling.
มาแล้วฮะพี่เข้มบาสโตน
Yes. We see you.
ทำไมเสียงหาย
Face me.
Dire structures are fortified.
นี่ต้องรีบฟาร์มเอาบิงนะจะได้แก๊งกับเพื่อนได้แบบอย่างเมามัน
Slither.
เผาไว้ก่อนจะได้รู้ หลุดเข้ามาตายแน่นอน
No delay.
นี่เขารอคีปเขาหมดอะนะเราถอยออกมากันดีกว่า แล้วจักเนี่ยเป็นตัวที่1-1บอกว่าโ คตรเสียเปรียบอะ
Look to the foe.
โอ้โหเดินเข้ามาซื้อของไม่เกรงใจกูเลยวะ
Scaling up.
ฮะ
Guard well.
อ๋อไลออนมา เพื่อนผมก็มาครับ อุ้ย ได้2 ศพเลยแหละ
Dominating!
เอาหัวอยู่ด้วย ไม่น่ารอด <laughs> ถ่ายป้อมให้หน่อยสิ จะได้ บิงแล้วว่า
Oi, your top tower is under attack!
เอาทีมเขาออกกันหมดเลยอะ
Your top tower! The enemy's bottom tower is fallen!
คืออะไร คืออะไรอะนี่ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ยโอ้โหทำไมออกกันหมดเลยอะ เขาหลุดหรือว่าเขาอะไรกันอะ เขาหลุดหรือว่าแค่ว่าสู้ไม่ได้แล้วอะ
You won't escape. Reveal.
นี่นึกว่าจะเดินมา
Attack. Cowards.
ถามฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับว่าเขาหลุดอ่ะ
Guard well.
ได้ป้อมอีกแล้ว
The enemy's bottom tower has fallen.
เข้ม มึงเล่นโหดไปไอ้สัตว์
That's about time.
Keep a lookout.
เราก็ได้บิงแล้วตอนนี้ ก็ เราคิดว่าที่ <laughs> เขาออกกันเพราะว่า พี่เข้มเล่นโหดเกินไปแล้วก็ ฝั่งนู้นเขาก็แจกกันเลยอย่างเงี้ยด้วย
The enemy's bottom tower has fallen. Oh, some towers. Yeah, they just can't be reached.
ไม่ต้องวิ่งครับ
Killing spree.
ผมก็ยังไม่ได้ฆ่าเหมือนเดิม
The enemy's top tower has fallen.
ตอนนี้ไม่รู้ว่า เขาออกกัน หรือว่า
The enemy's bottom barracks have fallen.
อะไรอะนะเปลี่ยนเท้าฟ้ากันวิ่งมานา แดงเหมือนเดิม
Scaling up. No delay. No mercy.
เฮ้ย นี่มานาตันเฉย
The enemy's middle tower has fallen.
มานาหมดหลอดเลย
Face me. To the fight.
The enemy's middle tower got what was coming. The enemy's top tower regrets the day it was born.
On their tail.
The enemy's middle barracks have fallen.
I rush
ไหนพี่มดหนีไปไหนลูกพี่มด กลับบ้านดีกว่า
To the foe.
ก็ <coughs> สรุป part นี้ฟังนะ ก็ คือ ต้นเกมเนี่ย พี่เข้มของเราหรือว่าเลอแฉกเลนกลางเนี่ย
The enemy's top tower has fallen.
ก็ ฆ่ายับอะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะแรงกดดันหรือว่าอะไรอยู่เขาก็ออกกันหมดเลย โดยที่ผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยแบบว่ายังไม่ได้เริ่มคิวของยังไม่มา
Hey, the enemy's top barracks have fallen.
ได้แต่ assist ตายไป3ตัวไม่ได้ kill ใครเลย
The enemy's top barracks won't be troubled.
ไปเว้ย
You now have mega creeps.
พวกเรา
Ones guide me.
ใส่เข้าไปเล่นในบ้านอีกแล้วมั้ง
Mega kill.
ก็ของลงจากหลักๆนะก็มี armlet ใช่ไหมแล้วก็พอ armlet เสร็จเราเอาไปออก blink
Armlet.
ไม่ใช่ออก blink ขอโทษออก
Stop double kill.
Black King Bar
Rolling.
นะ ก็คือเกมนี้แค่21นาทีเองเหรอ อะไรวะเนี่ย กูยังเล่นไม่มันเลย
Yes.
The enemy's middle tower has fallen. Our monster kill! Double kill!
ชนะแล้วแหละ ก็ไม่รู้จะเล่นไปทำบุ๋ยอะไรเหมือนกันเนี่ย
Radiant victory!
โอเคฮะมารยาทที่ดี Good game well play นะฮะ ก็